สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้า การเมืองเนื่องแต่รัฐประหารตัดสินได้จากมือของคนกรุงเทพ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมมีความสำคัญเป็นอย่างสูง ไม่เพียงเป็นวันเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและสก.ซึ่งว่างเว้นมาเป็นเวลา เก้า ปี หากแต่ยังเป็น แปด ปีที่มีการรัฐประหาร อันส่งผลสะเทือนสูงอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะมองผ่านความหมายของรัฐประหาร เมื่อจะมองผ่านความหมายของการเลือกตั้งมีความสัมพันธ์กัน สัมพันธ์กันเพราะว่ารัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด ได้สะท้อนปัญหาและความขัดแย้งที่ดำรงอยู่ หากแต่ยังยืนยันในความต่อเนื่องจากรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยิ่งเมื่อเข้าสู่กำหนดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและสก.ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ยิ่งฉายภาพอันเป็นผลสะเทือนจากรัฐประหารอย่างเด่นชัด ได้เห็นพลตรีจำลองศรีเมืองออกมาเชียร์เบอร์เจ็ด ได้เห็นนายสุเทพเทือกสุบรรณออกมาเชียร์เบอร์สาม ได้เห็นนายเสรีวงษ์มณฑาออกมาเชียร์เบอร์หก ความหมายก็คือการออกโรงของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย การออกโรงของมวลมหาประชาชน กปปส.ซึ่งสัมพันธ์อยู่กับรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน สองห้าสี่เก้า ไม่ว่าจะเป็นรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด การเคลื่อนไหวทางการเมือง เนื่องแต่การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและสก.นับแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมา ได้สร้างบรรยากาศแห่งการแบ่งข้าง แย่งขั้วทางการเมืองอย่างเด่นชัด บทเพลงเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานสโลแกนที่ว่ารักความสงบจบที่ลุงตู่จึงไม่เป็นความจริง ภาพหนึ่งเราจึงเห็นข้อเสนอให้เลือกในเชิงยุทธศาสตร์เบอร์ใดเบอร์หนึ่งระหว่างเบอร์สามสกลที เบอร์สี่สุชัชวี เบอร์หกอัศวิน เบอร์เจ็ดรสนา เพื่อการสืบทอดอำนาจแห่งรัฐประหาร ภาพหนึ่งเราเห็นการจับมือระหว่าง สิทธา ทิวารี กับชัชชาติสิทธิพันธ์ และวิโรจน์ลักขณาดิศร ภายหลังกล่าวถึงสถานการณ์การรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด สองภาพนี้คือความเป็นจริงที่ดำรงอยู่ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม มีความพยายามจะชี้ว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและสก.เป็นเรื่องของการเมืองมิได้เป็นเรื่องของการเมือง แต่ในความเป็นจริง การเมือง ก็ปลิวว่อนอยู่โดยรอบ ยากยิ่งที่จะปฏิเสธได้ แม้กระทั่งความพยายามที่จะสกัดคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ แม้กระทั่งความพยายามที่จะสกัดคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรและพรรคก้าวไกล ซึ่งต่อยอดมาจากพรรคอนาคตใหม่ กระนั้นคำตอบก็จะเกิดขึ้นด้วยมือของชาวกรุงเทพมหานคร ความคืบหน้าพิเชษฐ์จ่อฟ้อง สี่ คณะกรรมการกฎหมายพลังประชารัฐ หมิ่นประมาท หลังมีมติตัดสิทธิ์ร่วมพรรค หก เดือน นายพิเชษฐ์ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะหัวหน้ากลุ่ม สิบหก กล่าวว่า ขณะนี้กำลังให้ทนายความรวบรวมหลักฐาน เพื่อฟ้องดำเนินคดีทางกฎหมายข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองแปด ต่อคณะกรรมการ การกฎหมายและข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐ สี่ คนได้แก่นายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรค นายสุรสิทธิ์ นิติวุฒิวรรักษ์ สสบัญชีรายชื่อ นายประสาน หวังรัตนปราณี ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรค และนายทศพล เพ็งส้ม ทนายความของพรรค กรณีมีมติลงโทษตัดสิทธิ์ไม่ให้ตนร่วมกิจกรรมของพรรค หก เดือน สิ่งที่นายไพบูลย์แถลงกล่าวหาตน ไม่ว่าจะเป็นการไม่มีสำนึกร่วมรับผิดชอบต่อเสถียรภาพของพรรค ไม่มีจิตสำนึกในอุดมคติพรรค การตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับพรรค การคบค้ากับผู้ประพฤติผิดกฎหมายที่หลบหนีคดี ข้อกล่าวหาเหล่านี้ไม่มีความเป็นจริง ผมได้ชี้แจงข้อเท็จจริงไปหมดแล้ว และมติดังกล่าวยังไม่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการบริหารพรรค แต่กลับนำมาแถลงข่าว ทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยจะให้เวลา เจ็ด วัน หากคณะกรรมการการกฎหมายไม่ถอนข้อกล่าวหาผม ผมจะยื่นฟ้องข้อหาหมิ่นประมาท ทั้งทางอาญาและทางแพ่ง นายพิเชษฐ์กล่าว ความคืบหน้า บทวิเคราะห์การเมือง บนเส้นทางเลือกรัฐประหารกับประชาชนใน ยี่สิบสอง พฤษภาคม สำคัญไม่เพียงเป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ซึ่งตรงกับสถานการณ์การยึดอำนาจโดยวิธีการรัฐประหาร ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด เมื่อ แปด ปีก่อนเท่านั้น หากเท่ากับเป็นการตอกย้ำถึงฤทธิ์แห่งรัฐประหาร เมื่อมองไปยังอำนาจที่มายึดครองตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เมื่อมองไปยังอำนาจที่ยึดครองตำแหน่งนายกเมืองพัทยา ล้วนสัมพันธ์กันกับอำนาจรัฐประหารโดยคสช.ไม่ว่าการตัดสินใจเลือกเอาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เป็นวันเลือกตั้ง จะมาอย่างไร จะมาเพราะเป็นไฟบังคับเนื่องจากจำต้องเลือกวันอาทิตย์ระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมกับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เมื่อต้องเลือกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมก็ช่วยไม่ได้ ดีเสียอีกเท่ากับเป็นการเช็คเรตติ้ง ไปโดยปริยายว่าชาวบ้านมีความรู้สึกและยอมรับต่อผลสะเทือนอำนาจของรัฐประหารอย่างไร เป็นไปทางไหนบวกหรือเป็นไปในทางลบ บรรยากาศการหาเสียงจึงเลี่ยงไม่พ้นไปจาก ยี่สิบสอง พฤษภาคม วันรัฐประหาร เมื่อมองไปยังเมืองพัทยา ก็ประจักษ์ในการมาของบ้านใหญ่ เมื่อมองไปยังศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ก็ประจักษ์ในการมาของอัศวินและสกลที ล้วนเป็นผลพวงอันเนื่องแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การตัดสินใจเลือกใครเป็นนายกเมืองพัทยา การตัดสินใจเลือกใครเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร จึงมีภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลอยเด่นขึ้นมา ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคสช.เป็นผู้ลงมือทำรัฐประหาร ไม่ว่าตำแหน่งนายกเมืองพัทยา ไม่ว่าตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ล้วนเป็นเรื่องของการเมือง เป็นการเมืองไม่เพียงแต่เพราะต้องผ่านอำนาจและการตัดสินใจของประชาชน หากแต่สถานการณ์ได้นำไปสู่การเปรียบเทียบอย่างแหลมคมระหว่างอำนาจประชาชนกับอำนาจเผด็จการ ความคืบหน้า นิโรธข้องใจ คนจุดปมรัฐประหาร โยงศึกเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ หวังดิสเครดิตนายก ยี่สิบ พฤษภาคม นายนิโรธสุนทรเลขา สสนครสวรรค์ พรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงการนำเสนอข่าวการหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร และมีการโยงเข้ากับการทำรัฐประหารว่า ส่วนตัวไม่เข้าใจว่าการทำรัฐประหารเกี่ยวข้องอะไรกับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและสก.หรือนักการเมืองบางคนบางพรรคไม่รู้วิธีการจะรณรงค์หาเสียงเพื่อเพิ่มฐานเสียงให้กับพรรคตัวเอง หรือเพิ่มคะแนนนิยมให้กับพรรคของตัวเองอย่างไร เพื่อจะทำให้ตัวเองหรือพรรคการเมืองนั้นประสบความสำเร็จชนะการเลือกตั้ง จึงใช้สูตรสำเร็จของวิชามารทางการเมืองน้ำเน่า มุ่งโจมตีและดิสเครดิตพุ่งเป้าเพื่อทำลายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ทั้งทางตรงและทางอ้อม ตามสุภาษิตตีวัวกระทบคราด ใช้ทุกทางโดยคิดว่าคงจะสามารถเพิ่มคะแนนเสียงให้กับตนได้ ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ตอบไปหลายครั้งแล้วว่าท่านเองไม่อยากทำแต่ก็ตัดสินใจเสี่ยงทำ ทั้งๆที่ทำไปแล้วก็ยังไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่จะได้รับจากสังคมจะเป็นดอกไม้หรือก้อนอิฐ ผู้ที่จุดประเด็นนี้ไม่ได้ดูบริบทความเป็นมาและสถานการณ์เฉพาะหน้าของเหตุการณ์บ้านเมืองในห้วงเวลานั้นว่าวิกฤตสุ่มเสี่ยงที่สังคมไทยจะห้ำหั่นเสียเลือดเสียเนื้อคนไทยด้วยกันเองหรือไม่ เพราะอะไรผมมั่นใจว่าอีกไม่นานนายกรัฐมนตรีคงจะหาจังหวะและโอกาสที่เหมาะสม ในการอธิบายชี้แจงเพื่อให้สังคมได้ฟัง รับทราบถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังว่าเพราะเหตุใดทำไม ที่ทำให้ท่านนั้นมั่นใจถึงขนาดต้องฝืนใจทำไปและฝากถึงนักการเมืองคนปัจจุบันด้วยว่า อย่าสักแต่เล่นการเมืองโดยใช้การทำลายล้างเพื่อก้าวขึ้นสู่อำนาจขอให้ทำการเมืองแบบสร้างสรรค์ตามข้อเท็จจริงไม่บิดเบือนไม่ผิดกฎหมายเพื่อเป็นแบบอย่างให้เยาวชนคนไทยและสังคมไทยในอนาคตด้วยนายนิโรธกล่าว